หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยวันนี้จะพามาดูหุ้นเตรียมหลุด
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
cash balance ในวันที่6 ถึง 10 กันยายน 2564 ครับมีทั้งหมดกี่ตัวนะลูก
10 ตัวค่ะ
10 ตัวนะใช่หรือเปล่าตัวที่ 1 ครับ SDC อันนี้เป็นภาพรวมรายเดือนนะครับ SDC ราคา 78 สตางค์ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาติดลบ 1 สตางค์ดูภาพตรงนี้นะครับจะเห็นว่า เขาเตรียมตัวดันขึ้นไปกลับตัวนะมีเจ้าเข้าเก็บตรงนี้นะครับแท่งสีแดงจะเห็นว่า มีเจ้าให้ความสนใจนะมากกว่าแถวนี้นะครับ ก็น่าพิจารณาครับอันนี้ภาพรวมรายเดือนนะไปดูภาพรวมรายสัปดาห์ครับ ของ SDC นะ SDC ตรงนี้นะครับ ไหนลองลูกลองพูดข้อมูลของเขาสิ
SDC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับดิจิทัลและดิจิทัล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับรายสัปดาห์นะครับ แนวรับจะเป็น73สตางค์ตรงนี้นะ73สตางค์นะ แนวต้านจะเป็น94สตางค์ครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูภาพรวมรายสัปดาห์จะเห็นว่าเขาพยายาม ที่จะไต่ขึ้นนะ จะไต่ขึ้นนะครับแล้ว เจ้าเข้าเก็บตรงนี้ก็น่าสนใจครับจะหลุด cash balance ในวันที่เท่าไหร่ลูก
ในวันที่ 7 กันยายนค่ะ
อ๋อ7กันยานะ ตัวที่2ด้วยเหมือนกันใช่ไหมตัวที่ 2 ก็คือ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ครับ SDC Warrant 1ตรงนี้นะครับ SDC Warrant 1จะเห็นว่า หน้าตาไม่เหมือนกันนะตัวนี้ดันขึ้นไปสูงสุดถึง ตรงนี้75สตางค์และตอนนี้ตกลงมาถึง54สตางค์แต่เทรนตรงนี้ยังถือว่าขึ้นนะ ถือว่าขึ้นนะครับดูประกอบกับแม่นะครับไปดูรายสัปดาห์ของ SDC Warrant 1จะเห็นว่าหน้าตาจะคล้ายๆกับแม่ก็คือพยายามไต่ขึ้นไป นะครับขึ้นไปสูงสุดที่75สตางค์แล้วหล่นลงมาตอนนี้เหลือ54ฐานสำคัญอยู่ตรงนี้ ประมาณ28ครับแนวรับ จะเป็น47สตางค์ตรงนี้นะครับแนวรับ47สตางค์ แนวต้าน57สตางค์ ถ้าทะลุได้หลายสัปดาห์นะ จะเป็น75สตางค์ซึ่งที่เขาขึ้นไปสูงสุด หลุด cash balance ในวันที่
7 กันยายนค่ะ เหมือนแม่เลย
เหมือนแม่นะ มีเสริมมุกมีเสริมมุกตัวต่อไป S Tower S Tower ราคา 8 สตางค์วันศุกร์ที่ผ่านมาติดลบ 1 สตางค์ครับ อันนี้คือ ไปดูภาพรวมรายเดือนก่อนนะ ภาพรวมรายเดือนของ S Tower จะเห็นว่า ตกลงมาต่ำสุดที่ ตรงนี้ 1 สตางค์เลยนะ แล้วก็ดันขึ้นไป ค่อยๆดันขึ้นไปครับ ก็น่าสนใจครับว่าเพราะว่ามีเจ้าเข้าเก็บตรงนี้ ถือว่าเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมานะ นี่ช่วงที่ผ่านมาอยู่ช่วงนี้ช่วงปี 15 นะ ที่ไม่มีคนเข้าเก็บแล้วตรงนี้เหมือนจะย้อนกลับเหมือนจะกลับตัวนะครับของ S Tower นะ ไปดูรายสัปดาห์ จะเห็นว่าพยายามไต่ขึ้นนะ แล้วดันขึ้นไป 1 ครั้งไปที่ 11 สตางค์ครับ แล้วตกลงมาติด cash balance ด้วยนะครับ เจ้าเก็บตรงนี้จะหลุด cash balance ในวันที่เท่าไหร่ครับ
ในวันที่ 9 กันยายนค่ะ
แล้วเขาเป็นหุ้นอะไรอ่ะ
เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นออกแบบและผลิตโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ สั้นๆนะครับ ตรงนี้ 7 สตางค์ แนวรับ 7 สตางค์นะ แนวต้าน 11 สตางค์ครับ นี่นะครับ ตัวต่อไปชุดต่อไปนะโอ้มันเป็นหุ้น warrant ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือ S Tower Warrant 3 เปิดมากี่เดือนต้องนับแท่งเอา 1 2 3 4 เปิดมา 4 เดือน 4 แท่งนะ 4 เดือน 4 แท่งนะครับ น่าจะได้ย้อนกลับไปดูถึงระดับรายเดย์เลยทีเดียว ถ้าเป็นแบบนี้นะ ต้องไปดูแนวรับแนวต้าน ภาพรวมเป็นแบบนี้ครับ ดันขึ้นมาที่10ที่ 7 แล้วก็สะสมนะ เจ้าถือว่าไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ติด cash balance ด้วย ดูตรงนี้จะเห็นว่า ตอนนี้อยู่ที่ 6 นะ แนวรับก็จะเป็น 5 สตางค์นี่แหละ 0.05472 นี่แหละ แนวรับ แนวต้านก็จะเป็น 7 สตางค์ครับ ถ้าทะลุ 7 ได้ก็จะเป็น all time high นะ แต่เจ้าตรงนี้ถือว่าทยอยเข้าเก็บไม่เยอะนะครับ มีคนติดดอยข้างบนด้วย จะหลุด cash balance ในวันที่
ในวันที่ 9 กันยายนค่ะ
9 กันยายนนะ S Tower เป็นหุ้นอะไรลูก พูดไปยัง
พูดไปแล้วค่ะ
โอเค ตัวต่อไป ไปดูกลับไปรายเดือนก่อน ไปดู KCC
KKC
อ้าว KKC พ่อพูดผิดขอโทษครับ KKC ราคา1บาท27 สตางค์วันศุกร์ที่ผ่านมาบวก 1 สตางค์ครับ ดูนะ ลงมาสุดล็อตที่ 2 สตางค์ครับ แล้วไต่กลับขึ้นไป ขึ้นไปสูงสุดช่วงนี้นะ1บาท81 แล้วตกลงมาที่1บาท27 ครับ ตรงนี้นะครับ ไปดูรายสัปดาห์ รายสัปดาห์ตรงนี้นะ เดี๋ยวดึงขึ้นมาก่อน ก็จะเห็นว่าพยายามไต่ขึ้นนะ แล้วก็มีพักลงมาพักต่ำสุดที่ 91 สตางค์ครับ แล้วดันกลับขึ้นไป เจ้าก็พยายามดันขึ้นไปเหมือนกันตรงนี้นะครับ
KKC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายมอเตอร์คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
จะหลุด cash balance วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 10 กันยายนค่ะ
อ๋อ 10 กันยานะ แนวรับรายสัปดาห์นะครับ อยู่ที่1บาท21 สตางค์ตรงนี้นะ แนวต้านรายสัปดาห์อยู่ที่1บาท45 สตางค์ครับ ตัวต่อไป มอ ดูรายเดือนก่อนนะ มอ ราคา1บาท43 สตางค์วันศุกร์ที่ผ่านมาติดลบ3 สตางค์ครับ ดูภาพรวมนะครับ ลงมาต่ำสุดที่ 12 สตางค์แล้วไต่กลับขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นมานานแล้วนะ ตั้งแต่ปี 20 นะครับ แล้วก็ยังซึมขึ้น เป็นมวยซึมนะครับมอ จะขยับขึ้นเรื่อยๆ มีพักบ้างแต่ก็ยังถือว่าไม่ตกนะ ดูเจ้าเก็บตรงนี้นะครับ อันนี้ภาพรวมรายเดือนนะครับ ไปดูภาพรวมรายสัปดาห์ของมอ จะเห็นว่ามอพยายามไต่ขึ้นนะ พยายามไต่ขึ้น
มอ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
เสียงดังหน่อยลูก
อุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ1บาท18 สตางค์เอาโอเค1บาท18 สตางค์ถูกแล้ว แนวต้าน1บาท51 สตางค์ครับ ของมอนะ จะหลุด cash balance วันที่เท่าไหร่
วันที่ 10 กันยายนค่ะ
10 กันยาเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ 10 กันยาเหมือนกันใช่ไหมมอลูกมอ
ใช่ค่ะ
warrant 2นะ ตรงนี้คือหน้าตาของมอ warrant 2ครับ เปิดตลาดมาก็ค่อยทะยานขึ้น แล้วเจ้าเข้าเก็บ ลดลงแต่ว่าก็ยังถือว่าจะไปต่อนะ ดูอันนี้รายเดือนจะเป็นแบบนี้ รายสัปดาห์จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ต้องไปดูราย day ด้วย ถ้าจะเห็นแนวรับแนวต้านนะ โอเค แนวรับ 46 สตางค์ครับตรงนี้นะ 46 สตางค์สั้นๆนะ แนวต้าน 51 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 55 สตางค์ ถ้าแนวต้านสูงสุดที่เขาเคยขึ้นไปได้ก็ 68 สตางค์ครับ ตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปไหม
ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไป พีรพัฒน์ ตรงนี้พีรพัฒน์นะครับเปิดตลาด แล้วดันตัวขึ้นยังไม่ตกนะนี่หน้าตารายเดือนนะครับของพีรพัฒน์นะ ไปดูรายสัปดาห์ของพีรพัฒน์ จะเห็นว่าดันขึ้นไปตกลงมาถือว่าสายนะ แล้วก็ดันขึ้นไปอีก อันนี้ก็เตรียมตัวดันขึ้นไปนะครับตรงนี้ดูเจ้าเก็บตรงนี้นะ เป็นแท่งถือว่าไม่ใหญ่นะภาพรวมรายสัปดาห์นะครับ
พีรพัฒน์เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำยาทำความสะอาดและน้ำยาฆ่าเชื้อ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
ไปดูแนวรับ1บาท80สตางค์ตรงนี้นะ แนวต้าน1บาท91สตางค์ครับเจ้าเก็บถือว่าไต่ขึ้นเรื่อยๆตรงนี้นะครับ จะหลุด
จะหลุด cash balance ในวันที่ 10 กันยายนค่ะ
ตัวต่อไป ยูเลกา ยูเลการาคา90สตางค์ครับวันศุกร์ที่ผ่านมาไซด์เวย์ไม่ขึ้นไม่ลงนะ ดูภาพรวมครับรายเดือนก่อนนะไปดูรายเดือนก่อน ภาพรวมรายเดือนเป็นแบบนี้ครับยังถือว่า ลงมาแล้วไซด์เวย์สะสมนะ แล้ว มีเจ้าเก็บของเดือนนี้แล้วดันขึ้นไปแล้วตอนนี้ก็ยังสะสมอยู่นะครับ ไปดูรายสัปดาห์ จะเห็นว่า เป็นไซด์เวย์ แล้วเจ้าเก็บถือว่าไม่เยอะนะครับน่าจะได้รับความสนใจน้อยนะ
ยูเรกาเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ออกแบบและผลิตเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ เท่าไหร่ล่ะ86สตางค์ครับตรงนี้นะ แนวต้าน95สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท3สตางค์ แต่เจ้าไม่เยอะเนี่ยก็น่าจะเป็นสายซึมต่อไปนะครับสำหรับยูเลกานะ จะหลุด
จะหลุด cash balance ในวันที่ 10 กันยายนค่ะ
วันเดียวกันกับตัวนี้ครับยูเลกาวอลเลน2ตรงนี้นะ มันน่ากลัวตรงนี้ตรงที่หล่นลงมาเหลือ27สตางค์เนี่ยแล้วดันกลับขึ้นไป ไปดู ยูเลกาวอลเลน2ราคา40สตางค์ครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังเหมือนเดิมครับ2ตัวนี้ ไปตามกันนะ ก็คือไปด้วยกันยูเลกานะ ไปดูรายสัปดาห์ จะเห็นว่ายูเลกาไต่ไต่ไต่แล้วก็เตรียมดันขึ้นไป จะตกรอบนี้มาตก3แท่งนะตก3แท่งรอบนี้ก็3แท่งเห็นไหม3แท่งเห็นไหมครับ เวลาขึ้น 3 แท่ง ตรงนี้นะครับ 3 แท่ง 3 แท่ง เวลาลงก็ลง 3 สัปดาห์เหมือนกัน นี้ก็อีกสัปดาห์หนึ่งนะถ้าดูตามนี้นะครับ ไปดูแนวรับแนวต้าน ตอนนี้ราคา 40 สตางค์แนวรับ 35 สตางค์ครับ แนวต้าน 46 สตางค์ง่ายๆนะ ดูภาพรวมเอาเองนะครับ ฟันโฟก็ยังเป็นขาขึ้นแต่เจ้าถือว่าไม่เยอะ จะหลุด
จะหลุด cash balance ในวันที่ 10 กันยายนค่ะ
ครับ ก็ฝากพิจารณาครับว่าหุ้นที่จะหลุด cash balance เขาจะไปต่อหรือว่าเขาจะย่อตัวครับ ในระหว่างวันที่ 6 ถึง
10 กันยายน
10 กันยายนนะครับ ตัวที่ 1 SDC พอดูรายเดือนก่อนSDC ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 2 SDC Warrant 1 ตัวที่ 3 S Tower S Tower นะ ก็คือ Sideway แต่ว่ามีเจ้าเข้าเก็บมากที่สุดตรงนี้ อันนี้ S Tower Warrant 3 KKC ม Warrant 2 พีรพัฒน์ ยูเลกา Warrant 2 ครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ